ก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำหอมน้ำใบเตยหอมไว้นะครับ ต้มไป สักสิบถึงสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ให้เดือดๆให้กลิ่นหอมออกนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมก็เริ่มออกแล้วครับ หอมชื่นใจมากครับ หอมไปถึงหัวใจสดชื่นทุกอวัยวะเลยครับ สูดดมเต็มที่เลยครับเพื่อนๆครับ ใบเตยหอมมีประโยชน์มากครับ ต่อ ร่างกายเราครับ หอมเลยครับ แล้วก็เอามาล้างน้ำนะครับ ล้างหลายๆน้ำครับ สามสี่น้ำก็ได้ครับ ล้างเศษดินเศษอะไรออกนะครับ อาจจะมีเศษดินเศษอะไรมาก็เอากระชายมาหั่นนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆเท่านี้ครับ เพื่อที่จะเอาไปคั้นแยกน้ำนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปคั้นแยกน้ำกระชายกันครับ ก่อนที่จะไปหั่นกระชายก็มาดูน้ำต้มใบเตยนะครับ ตอนนี้ก็เดือดหอมนะครับ น่าจะพอแล้ว เราก็จะปิด ปิดแก๊สนะครับ พักให้เย็นนะครับ เพื่อรอ ขั้นตอนต่อไปครับ ครับสำหรับขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะมาคั้นแยกน้ำกระชายกันนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีปั่นนะครับ เพื่อรักษาเอนไซม์ใน น้ำกระชายให้มากที่สุดนะครับ เพื่อ คงคุณภาพของเอนไซม์ในในกระชายนะครับ ครับ แล้วก็จะ กระชายลงใน เครื่องคั้นแยกน้ำกระชายครับ ครับ ขณะนี้เราก็ พร้อมที่จะ ทำน้ำกระชายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ น้ำ ใบน้ำต้มใบเตยนะครับ ก็ ใส่แก้วมาพร้อมแล้วนะครับ น้ำผึ้งก็พร้อมแล้ว ทีนี้ก็ น้ำกระชายนะครับ ก็ พร้อมแล้วนะครับอันนี้ก็เอาประมาณห้าสิบประมาณสิบ ไม่ถึงสิบนะครับ ประมาณห้ามิลลิลิตรครับกับห้าซีซีครับ ก็ผสมลงไปเลยครับ อ่าน่าเยอะนะครับ น้ำกระชายก็จะข้นนะครับคั้นเราคั้นมานะครับ มีตะกอนนิดนึงนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ เติมน้ำผึ้งลงครับ ตาม มันใส่มากนะครับพอ หอมหอมน้ำผึ้งมากเลยครับนะครับ เสร็จแล้วก็ คนนิดนึงนะครับ ก็ สีน่าทานมากครับเพราะว่ามีน้ำต้มใบเตยแล้วก็ น้ำกระชายนะครับ แล้วก็ปรุงรส ชิมหวานตาม ความพอใจนะครับอย่าหวานมากนะครับ ผมชิมดูแล้วก็เพิ่มหวานอีกนิดนึงครับเมื่อกี้นะ ครับน่าจะพอครับ เสร็จแล้วก็ คนนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็ น้ำมะนาวลงไปครับ บีบลงเลยนะครับชึบชึบ ครับก็ไม่ต้องเอาเปรี้ยวมากครับ พอเป็น โอ้สุดยอดครับหวานนิดๆหอมน้ำใบเตยแล้วก็เปรี้ยวนิดๆครับก็พร้อมรับประทานแล้วครับ สามารถที่จะรับประทานได้แล้วครับ อันนี้ก็ผมทำไม่มากนะครับพอทำเป็นดื่มวันละอย่างน้อยก็ วันละครั้งนะครับ ดื่มไม่มากครับมันแค่ใส่แค่ห้า ห้าซีซีนะครับไม่ใช่เยอะนะครับ ทานเป็นยานะครับเราไม่ทานเยอะนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่มาแบ่งปัน วิธีทำน้ำกระชายนะครับ น้ำผึ้งมะนาวแล้วก็ใส่ใบเตยหอมนะครับ ครับให้กับเพื่อนๆนะครับเอาไว้ทำรับประทานที่บ้านนะครับเพื่อดูแลสุขภาพครับ ครับ ก่อนก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีกระชายนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ ใบเตยหอมอันนี้ปลูกเองที่บ้าน แล้วก็มะนาวน้ำมะนาวนะครับ มะนาวก็ปลูกที่บ้านนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งอะไรก็ได้ครับ อ่านะครับผมแต่ผมซื้อมาในจากร้านนะครับ อ่าครับแล้วก็ ทำตามขั้นตอนที่ผมมาพูดมาสักครู่นะครับก็สามารถมีน้ำกระชาย ง่ายๆทำเองที่บ้านนะครับหอมอร่อยนะครับก็ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไว้ทำเองที่บ้านนะครับแล้วก็แบ่งปันกันเพื่อนๆให้ทำเอาไว้ดูแลตัวเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ หากมีอะไร มีประโยชน์จะมาแบ่งปันในคราวหน้าก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามรับชมคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ